คุณภูริโชติ วงศ์โกมลเชษฐ์ Head of Digital Enhancement พร้อมด้วยคุณสุนิษา อนันทนุพงศ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสายงานโมบายคอนเทนต์ บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน และคุณสิริธารา เบญจรงคกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท ไอ เอ็น เอ็น Connext จำกัด ร่วมกันมอบรางวัลให้กับผู้โชคดี จากการร่วมสนุกในกิจกรรม ดวงเศรษฐี ลุ้นรวยทอง เป็นกิจกรรมที่ ทรู ดีแทค จัดทำร่วมกับบริษัท ไอ เอ็น เอ็น Connext จำกัด เพื่อส่งเสริมการตลาด และเป็นการกระตุ้นยอดการใช้บริการ เอส เอ็ม เอส ในลูกค้า True ห้า จี และ ดี แทค โดยสมัครบริการคลิป ทำนายดวงชะตารายวันพร้อมเคล็ดลับเสริมโชคลาภ ข้อความละ ห้า บาท จัดส่งวันละ สอง ข้อความ มีสิทธิ์ลุ้นทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาท จำนวน ห้า รางวัล และบัตรของขวัญโลตัส ห้าร้อย บาท สี่สิบ รางวัล รวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้น ห้าแสนสองหมื่น บาท สำหรับกิจกรรมนี้มีระยะเวลาร่วมสนุกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้ใช้บริการเครือข่าย True ห้า จี และ ดี แทค ที่สมัครบริการรับคลิปทำนายดวงชะตารายวันพร้อมเคล็ดลับเสริมโชคลาภ จำนวน สองหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ หมายเลข มีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีจำนวน ห้า คน ได้รับรางวัลเป็นทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาท จำนวน ห้า รางวัล ประกอบด้วย คุณช่วยโคชชมพู ชาวจังหวัดหนองคาย คุณปัทมาพร ศรีนาคสุข ชาวจังหวัดนครราชสีมา คุณรุ่งทิพย์ บำรุงกิจ จังหวัดกรุงเทพ คุณถาวร สุภมาศ จังหวัดกรุงเทพ และคุณดังลั่น นามวงศา จังหวัดนครราชสีมา คุณภูริโชติ วงศ์โกมลเชษฐ์ กล่าวว่าก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่าน ที่ร่วมกิจกรรมแคมเปญ ดวงเศรษฐี ลุ้นรวยทอง ซึ่งกิจกรรมนี้เราจัดมาในช่วงระยะเวลาประมาณ ห้า เดือนที่ให้ร่วมสนุกกัน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก มีการจับรางวัลผู้โชคดี ได้รับทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาท รวม ห้า รางวัล ซึ่งแคมเปญนี้เป็นกิจกรรมที่ ทรู ดีแทค ร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จัดขึ้น จึงอยากเชิญชวนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมในบริษัทพาร์ทเนอร์ที่มีความน่าเชื่อถืออย่าง True ดี แทค และสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ซึ่งทางเราจะมีแคมเปญนี้ออกมาเรื่อยๆ เพราะการจับรางวัลครั้งต่อไปผู้โชคดีอาจเป็นคุณ
ก็จริงๆแคมเปญนี้เราจัดตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วจนถึงมีนาปีนี้นะครับผมก็ระยะเวลาประมาณ ห้า เดือนนะครับที่เราร่วมสนุกกันนะครับก็มีผู้โชคดีหลายๆท่านส่งมาแล้วเราก็สุ่มเลือกมานะครับผมจริงๆแคมเปญนี้ก็เป็นแคมเปญที่เรา True และ ดี แท็ก ร่วมกับ inn News นะครับผมที่จัดแคมเปญนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วแคมเปญเนี้ย หลายๆท่านเนี่ยอาจจะมองว่าเออเป็นช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะเนาะก็จริงๆก็ มันก็มีบางส่วนที่เป็นมิจฉาชีพแต่อันเนี้ยของเราเนี่ยเป็นค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือนะฮะหลังจากที่เราได้เห็นภาพผู้โชคดีหลายๆท่านที่ได้ได้ได้รับทองจริงๆนะฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าร่วมแคมเปญอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเชิญชวนให้ร่วมกับในส่วนของ บริษัทหรือ partner ที่ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถืออย่างเช่นเรา ทรู ดี แทค และ inn news อย่างนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งจริงๆต่อไปเราจะมีแคมเปญเงี้ยเรื่อยๆทั้ง partner เรานะฮะก็ยังไงก็ขอเรียนเชิญเข้ามาร่วมกันอีกร่วมสนุกกันอีกเรื่อยๆก็ติดตามแล้วก็มาร่วมสนุกกันนะครับครั้งต่อไปผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณก็ได้ครับ
ทางด้านนางสาวปัทมาพร ศรีนาคสุข ชาวจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งในผู้โชคดีที่ได้รับทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทเปิดเผยว่า ตนเองเข้าร่วมกิจกรรมสมัครบริการรับคลิปดูดวงรายวัน พร้อมเคล็ดลับเสริมโชคลาภมาได้สักพักแล้ว เพราะก่อนหน้านี้ก็ใช้บริการเครือข่าย ดีแทค มานานกว่า สิบ ปี ที่ผ่านมามักจะมีแคมเปญและกิจกรรมให้ร่วมสนุกอยู่ตลอด โดยทองที่ได้รับรางวัลครั้งนี้จะเก็บไว้ก่อน เพราะช่วงนี้ทองมีราคาแพง
พอเราได้รับโทรศัพท์ว่าเราเนี่ยเป็นผู้โชคดีตอนแรกรู้สึกยังไง
คอลเซ็นเตอร์ค่ะ <laughs> อ่าตอนนี้คอลเซ็นเตอร์แบบเยอะมากโทรมามีแต่คอลเซ็นเตอร์ทั้งนั้นเลยใช่หนูก็ไม่ไม่เชื่อ
ทำไมอ่ะทำไมคิดว่าเป็นคอลเซ็นเตอร์ แล้วทำยังไงถึงเชื่อว่าเอ้ยเราได้ทองจริง
อ่าก็คือแบบว่า ไม่ได้เรียกร้องให้เราแบบโอนก่อนจ่ายก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็เลยตัดสินใจมาตัดสินใจเชื่อใช่ค่ะ
แล้วเรา แล้วเรา recheck ยังไง recheck กับ
อ่าก็คือ จะขอเวลาพี่เขาโทรไปอะค่ะ จะขอดูว่าเว็บที่ว่า
ประกาศรายชื่อ
แคมเปญใช่ค่ะก็เลยเข้าไปดูใช่ก็ก็มีก็มีชื่อตัวเองจริง